สวัสดีค่ะเด็กๆ ในวันนี้มาพบกับคุณครูการุณีการุณบริรักษ์หรือครูหยกค่ะ และในวันนี้ครูหยกก็จะพาเด็กๆ ไปรู้จักกับศาสนาต่างๆ ที่คนไทยเรานับถือกันค่ะ ก่อนอื่นครูหยกคิดว่าเราไปขอพรพระแม่มารีกันก่อนเลยนะคะ เด็กๆตามครูหยกมาเลยค่ะ พระแม่มารีทรงเป็นพระมารดาของพระเยซู ผู้เป็นศาสดาหรือผู้ก่อตั้งศาสนาคริสต์ และตอนนี้ครูหยกก็ยืนอยู่ในโบสถ์ซึ่งเป็นศาสนสถานของศาสนาคริสต์ค่ะ ศาสนาคริสต์ถือกำเนิดขึ้นในบริเวณดินแดนเลแวนต์ซึ่งปัจจุบันคือประเทศอิสราเอล และปาเลสไตน์นั่นเองค่ะ พระเยซูทรงมีความสนใจเรื่องศาสนา จึงได้เริ่มเผยแผ่ศาสนา มีนักบวชกลุ่มหนึ่งไม่พอใจ กล่าวหาว่าพระองค์เป็นกบฏ พระเยซูจึงถูกตัดสินประหารชีวิต โดยการตรึงบนไม้กางเขนจนสิ้นพระชนม์และไม้กางเขนก็เป็นสัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์ค่ะ จากที่พระเยซูสิ้นพระชนม์ บาทหลวงผู้เป็นสาวกจึงได้เผยแผ่หลักธรรมคำสอน ซึ่งถูกรวบรวมไว้ในคัมภีร์ไบเบิล ให้กับคริสตศาสนิกชนทุกคนค่ะ เด็กๆ คะ และเด็กๆ ส่วนใหญ่นับถือศาสนาอะไรกันคะ ครูหยกคิดว่าเด็กๆ ส่วนใหญ่ในโรงเรียนของเรานับถือศาสนาพุทธ ถ้าอย่างนั้นครูหยกจะพาเด็กๆ ไปชมศาสนสถานของศาสนาพุทธค่ะ เด็กๆ ตามครูหยกมาเลยนะคะ เด็กๆ คะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพระแก้วค่ะ ซึ่งวัดเป็นศาสนสถานของศาสนาพุทธ ที่วัดพระแก้วจะไม่มีพระสงฆ์หรือนักบวชของศาสนาพุทธจำพรรษาอยู่เหมือนวัดอื่นๆนะคะ และหากเด็กๆสังเกตให้ดีๆ ที่หน้าอุโบสถจะเห็นใบเสมาธรรมจักร และธรรมจักรก็เป็นสัญลักษณ์ของศาสนาพุทธค่ะ
ศาสนาพุทธ เป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือ ศาสนาพุทธถือกำเนิดขึ้นในชมพูทวีป นั่นคือดินแดนที่เป็นประเทศอินเดีย ปากีสถาน เนปาล และบังกลาเทศในปัจจุบัน ชมพูทวีป แปลว่า เกาะแห่งต้นหว้า สันนิษฐานว่าในอดีต อาจมีต้นหว้ามากมายในดินแดนแห่งนี้ และนอกจากนี้ ในพุทธประวัติก็ได้มีการกล่าวถึงต้นหว้า เป็นต้นไม้แห่งปฐมฌานของเจ้าชายสิทธัตถะ พระนามเดิมของพระพุทธเจ้าก่อนออกผนวช และตรัสรู้เป็นศาสดาของศาสนาพุทธ หลังจากที่พระองค์ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ทรงเผยแผ่หลักธรรมคำสอน เพื่อช่วยให้ศาสนิกชนพ้นทุกข์ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้เก็บรวบรวมไว้ในพระไตรปิฎก
และเด็กๆพอจะทราบหรือเปล่าคะว่านอกจากศาสนาพุทธแล้ว ในดินแดนแห่งนี้ยังมีศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในโลกถือกำเนิดขึ้นมาอีกด้วยค่ะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเองค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราเดินทางไปที่เทวาลัยกันเลยนะคะ ว้าว สวยจังเลยค่ะเด็กๆ เทวาลัยเป็นชื่อเรียกของศาสนสถานของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่งเราอาจจะเรียกว่า มนเทียน โกยิน หรือโบสถ์พราหมณ์ก็ได้ค่ะ และสัญลักษณ์โอม ก็เป็นสัญลักษณ์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะ
ศาสนาฮินดูเป็นศาสนาเก่าแก่ กำเนิดขึ้นที่ประเทศอินเดียก่อนศาสนาอื่นๆ โดยมีพราหมณ์เป็นผู้สั่งสอน และประกอบพิธีกรรม จึงเรียกกันว่าเป็นศาสนาของพราหมณ์ หรือศาสนาพราหมณ์ ศาสนาฮินดูไม่มีศาสดา แต่เคารพยอมรับเรื่องเทพเจ้าเป็นสิ่งสูงสุด โดยเทพเจ้าสามองค์ ที่ชาวฮินดูให้ความเคารพสูงสุดอันได้แก่ พระพรหม พระวิษณุหรือพระนารายณ์ และพระอิศวรหรือพระศิวะ เทพเจ้าทั้งสามองค์นี้ รวมเรียกว่าตรีมูรติ คัมภีร์ของศาสนาฮินดูมีอยู่สี่คัมภีร์ คัมภีร์เหล่านี้เรียกว่าคัมภีร์พระเวท
เอ๊ะ เด็กๆ คะ ครูหยกเหมือนได้ยินเสียงใครท่องอะไรบางอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวครูหยกขอไปดูก่อนนะคะ เด็กๆ ตามครูหยกมานะคะ อ๋อ เสียงดังมาจากที่นี่นี่เองค่ะเด็กๆ ที่นี่ก็คือมัสยิดหรือสุเหร่า ซึ่งเป็นศาสนสถานของศาสนาอิสลามค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะคะ ครูหยกเกือบลืมไปเลยค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆสังเกตให้ดี จะเห็นว่าบนปลายยอดของหลังคามัสยิด จะมีเครื่องหมายรูปดาวกับจันทร์เสี้ยว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาอิสลามนั่นเองค่ะ สวยมากเลยค่ะเด็กๆ ศาสนาอิสลาม ถือกำเนิดขึ้นในนครเมกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยมีท่านนบีมูฮัมหมัดเป็นศาสดาค่ะ
ศาสนาอิสลาม เป็นศาสนาที่นับถือพระเจ้าองค์เดียว คือพระอัลเลาะห์ ไม่มีพระหรือนักบวช เพื่อทำหน้าที่ประกอบพิธีกรรมและเผยแผ่ศาสนา มีเพียงอิหม่ามที่เป็นผู้นำในการนมัสการพระเจ้าเท่านั้น ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม เรียกว่า มุสลิม แปลว่าผู้แสวงหาสันติ คัมภีร์ทางศาสนาอิสลาม เรียกว่า คัมภีร์อัลกุรอาน ที่มีคำสอนเกี่ยวกับการทำความดี การดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกัน การแต่งงาน ความตาย อาชีพ การทำมาหากิน รวมทั้งมีเรื่องการเมือง เศรษฐกิจ กฎหมาย และสังคมไว้อย่างครบถ้วน
วันนี้ครูหยกก็ได้พาเด็กๆ ไปชมศาสนสถานของศาสนาต่างๆ หลายแห่งเลยนะคะ เด็กๆ คงเหนื่อยกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวครูหยกขอตัวไปพักผ่อนเช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
أولئك على هدى من ربهم.